อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบอพยพบทที่ 23 24 และมัทธิวบทที่ 20 ข้อที่ 1 ถึง 16 ประจำวันที่ 30 มกราคม เรามาเริ่มกันที่อพยพบทที่ 23 ความยุติธรรมสำหรับทุกคน ห้ามนำเรื่องเท็จไปเล่าต่อๆกัน อย่าร่วมมือกับคนชั่ว โดยเป็นพยานใจร้าย ห้ามทำชั่วตามอย่างคนหมู่มาก ห้ามเป็นพยานในคดีความโดยลำเอียงเข้าข้างคนหมู่มาก จะทำให้เสียความยุติธรรมไป ห้ามลำเอียงเข้าข้างคนจนในคดีของเขา เมื่อเจ้าพบโคหรือลาของศัตรูหลงมา จงพาไปส่งคืนเขาให้ได้ เมื่อเห็นลาของผู้ที่เกลียดชังเจ้าล้มลง เพราะบรรทุกของหนักอย่าเมินเฉยจงช่วยเขายกมันขึ้น ห้ามทำให้เสียความยุติธรรมที่คนจนควรได้รับในคดีของเขา เจ้าจงหลีกห่างจากการใส่ความคนอื่น อย่าประหารคนบริสุทธิ์และคนชอบธรรม เพราะเราจะไม่ถือว่าคนทำชั่วนั้นเป็นคนชอบธรรม ห้ามรับสินบน เพราะว่าสินบนนั้นทำให้คนตาดีกลายเป็นคนตาบอดไป และทำให้คดีของคนชอบธรรมพลิกผันได้ ห้ามข่มเหงคนต่างด้าว เจ้ารู้จักใจคนต่างด้าวแล้ว เพราะว่าเจ้าก็เคยเป็นคนต่างด้าวในแผ่นดินอียิปต์มาก่อน ปีสะบาโตและวันสะบาโต ตลอด 6-7 ปีจงหว่านพืชในนาของเจ้าและเกี่ยวเก็บผล แต่ปีที่7นั้นจงงดเสียปล่อยให้นานั้นว่างอยู่ เพื่อให้ประชาชนที่ยากจนของเจ้าเก็บกิน ส่วนที่เหลือนั้นก็ให้สัตว์ป่ากิน ส่วนสวนองุ่นและสวนมะกอกเจ้าจงทำเช่นเดียวกัน จงทำงานของเจ้า6 วัน แต่ในวันที่7นั้นจงหยุดพัก เพื่อโคและลาของเจ้าจะได้พัก และบุตรชายแห่งทาสีของเจ้ากับคนต่างด้าวจะได้พักผ่อนให้สดชื่นด้วย ทุกสิ่งที่เราสั่งพวกเจ้านั้นจงถือรักษาให้ดี และห้ามออกนามพระอื่นๆ ห้ามกล่าวให้ได้ยินจากปากของเจ้า เทศกาลประจำปี3เทศกาลจงฉลองเทศกาลเลี้ยงให้เกียรติเรา ปีละ3ครั้งจงถือเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อ เจ้าขอกินขนมปังไร้เชื้อ7วัน ที่เราสั่งเจ้าไว้แล้วตามเวลาที่กำหนดไว้ในเวลาเดือนอาบิฟ เพราะในเดือนนั้นเจ้าออกจากอียิปต์ห้ามผู้ใดมาเข้าเฝ้าเรามือเปล่า และจงถือเทศกาลเลี้ยงฉลองการเก็บเกี่ยวพืชผลแรกที่เกิดจากแรงงานของเจ้า ซึ่งเจ้าได้หว่านพืชลงในนาเจ้า จงถือเทศกาลเลี้ยงฉลองการเก็บพืชผลหลายปลายปี เมื่อเจ้าเก็บพืชผลจากทุ่งนาอันเป็นผลงานของเจ้าให้ผู้ชายทุกคนของเจ้า เข้าเฝ้าพระยาเวห์องค์เจ้านายปีละ3ครั้ง ห้ามถวายเลือดจากเครื่องสัตวบูชาของเราพร้อมกับขนมปังใส่เชื้อ และห้ามปล่อยให้ไขมันในเทศกาลเลี้ยงของเราเหลืออยู่จนถึงรุ่งเช้า จงนำส่วนที่ดีที่สุดของพืชผลแรก จากที่ดินของเจ้ามายังพระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า อย่าต้มเนื้อลูกแพะด้วยน้ำนมของแม่มันเลยการยึดครองคานาอันดินแดนพระสัญญานี่เนี่ยเราใช้ทูตของเรานำหน้าพวกเจ้าเพื่อคุ้มครองพวกเจ้าตามทางและเพื่อนำพวกเจ้าไปถึงที่ที่เราได้เตรียมไว้ จงเอาใจใส่ทูตนั้นและจงเชื่อฟังเขาอย่าดื้อรั้นกับเขาเพราะเขาจะไม่ยกโทษให้พวกเจ้าเลยด้วยว่าเขาทำในนามของเรา ถ้าเจ้าเชื่อฟังเขาจริงๆและทำทุกสิ่งตามที่เราสั่งไว้เราจะเป็นศัตรูต่อศัตรูของเจ้าและจะเป็นปฏิปักษ์ต่อปฏิปักษ์ของเจ้าเมื่อทูตของเราไปข้างหน้าเจ้าและนำเจ้าไปถึงคนอโมไรต์คนฮิตไทต์คนเปริสสีคนคานาอัน คนฮีไวต์และคนเจบูส แล้วเราจะกวาดล้างคนเหล่านั้นเสียห้ามกราบไหว้หรือปฏิบัติบรรดาพระของพวกเขาและห้ามทำตามแบบเขาแต่จงทำลายรูปเคารพของเขาให้สิ้นซากและจงทุบเสาศักดิ์สิทธิ์ของเขาให้แหกละเอียดแหลกละเอียดจงปฏิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้าและพระองค์จะทรงอวยพร แก่อาหารและน้ำของเจ้าเราจะเอาความเจ็บป่วยออกไปจากท่ามกลางเจ้าจะไม่มีการแท้งลูกหรือเป็นหมันในดินแดนของเจ้าเราจะให้เจ้ามีอายุยืนนานเราจะให้ความสยดสยองนั้นนำหน้าเจ้าเราจะให้ความโกลาหลเกิดกับชาวเมืองทั้งหมดที่เจ้าไปเผชิญหน้านั้นเราจะให้ศัตรูทั้งหมดของเจ้าหันหลังหนีเจ้าเราจะใช้ให้ฝูงแตนนำหน้าเจ้าพวกมันจะขับไล่คนฮีวะคนคานาอันคนฮิตไทให้พ้นจากหน้าเจ้าเราจะไม่ไล่พวกเขาให้พ้นจากหน้าเจ้าในปีเดียวเกรงว่าแผ่นดินจะรกร้างและสัตว์ป่าจะทวีขึ้นต่อสู้กับเจ้าแต่เราจะค่อยๆไล่พวกเจ้าให้พ้นจากหน้าเจ้าจนทวี จำนวนมากขึ้นได้และครอบครองดินแดนนั้นเป็นกรรมสิทธิ์เราจะกำหนดดินแดนของเจ้าไว้ตั้งแต่ทะเลแดงจนถึงทะเลของฟิลิสเตียและตั้งแต่ถิ่นทุรกันดารจนจดแม่น้ำยูเฟรติสเพราะเราจะมอบ ผู้อาศัยในแผ่นดินนั้นไว้ในมือของพวกเจ้าและเจ้าจะขับไล่พวกเขาไปให้พ้นหน้าเจ้า ห้ามทำพันธสัญญากับพวกเขาหรือกับบรรดาของพวกเขา หรือบรรดาพระของพวกเขาห้ามพวกเขาอาศัยอยู่ในดินแดนของเจ้า เกรงว่าพวกเขาจะชักจูงให้ทำบาปต่อเราเพราะถ้าเจ้าปฏิบัติพระของพวกเขาการทำเช่นนี้จะเป็นบ่วงแล้วดักเจ้าเป็นบ่วงแล้วดักเจ้าแน่ อพยพบทที่24โลหิตแห่งพันธสัญญา พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าเจ้ากับอาโรน นาดับอาบิฮูและพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอล70คนจงขึ้นมาเข้าเฝ้าพระยาเวห์แล้วนมัสการอยู่แต่ไกลให้เฉพาะโมเสสผู้เดียวเข้ามาใกล้พระยาเวห์ส่วนคนอื่นอย่าให้เข้าใกล้และอย่าให้เป็นประชาชนขึ้นมากับโมเสสเลยโมเสสจึงนำพระวจนะทั้งสิ้นของพระยาเวห์และกฎหมายทั้งสิ้นมาชี้แจงให้ประชาชนทราบประชาชนทั้งหมดก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าพระวจนะทั้งสิ้นซึ่งพระยาเวห์ตรัสไว้นั้นเราจะทำตามโมเสสจึงจารึกและพระวจนะของพระยาเวห์ไว้ทุกคำแล้วลุกขึ้นแต่เช้าสร้างแท่นบูชาขึ้นเชิงภูเขา และตั้งเสาหินขึ้น12ต้นตามจำนวน12เผ่าของอิสราเอล ท่านใช้ให้พวกคนหนุ่มๆของอิสราเอลถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและถวายโคเป็นเครื่องสันติบูชาแด่พระยาเวห์ แล้วโมเสสเอาเลือดโคครึ่งหนึ่งไว้ใส่ไว้ในอ่างอีกครึ่งหนึ่งก็ ประพรมที่แท่นบูชานั้นท่านเอาหนังสือพันธสัญญามาอ่านให้ประชาชนฟังพวกเขากล่าวว่าทุกคำที่พระยาเวห์ตรัสนั้นเราจะทำตามและเราจะเชื่อฟังโมเสสก็เอา เลือดประพรมและประชาชนและกล่าวว่านี่เป็นโลหิตแห่งพระสัญญาซึ่งพระยาเวห์ทรงทำกับพวกท่านตามพระวจนะทั้งสิ้น เหล่านี้ เข้าเฝ้าพระเจ้าบนภูเขาแล้วโมเสสอาโรนนาดับกับอาบิฮู และพวกผู้ใหญ่ของอิสราเอล70คนก็ขึ้นไปพวกเขาได้เห็นพระเจ้าแห่งอิสราเอลและพื้นที่รองพระบาทเป็นเหมือนดินสีครามสุกใสเหมือนท้องฟ้าทีเดียวพระองค์ไม่ได้ทรงลงโทษบรรดาผู้นำชนชาติอิสราเอลพวกเขาได้เห็นพระเจ้าและได้กินและดื่มพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าเจ้าจงขึ้นมาหาเราบนภูเขาแล้วคอยอยู่ที่นั่นเราจะให้แผ่นดินศิลาที่มีธรรมบัญญัติและคำบัญชาซึ่งเราจารึกไว้เพื่อสอนพวกเขาโมเสสจึงลุกขึ้นพร้อมกับโยชูวาผู้รับใช้ของท่านโมเสสขึ้นไปบนภูเขาของพระเจ้าและกล่าวกับพวกผู้ใหญ่เหล่านั้นว่าคอยอยู่ที่นี่จนกว่าพวกเราจะกลับมาหาพวกท่านอีกและนี่นายอาโรนและ เฮออยู่กับพวกท่านให้มี เรื่องราวอะไรก็จงไปหาเขาทั้งสองเถิด แล้วโมเสสขึ้นไปบนภูเขาเมฆก็ปกคลุมภูเขาไว้ พระรัศมีของพระยาเวห์มาอยู่บนภูเขาซีนายเมฆนั้นปกคลุมภูเขาอยู่6 วันพอถึงวันที่7พระองค์ทรงเรียกโมเสสจากหมู่เมฆพระรัศมีของพระยาเวห์ปรากฏแก่ตาของชนชาติอิสราเอลเหมือนเปลวไฟ ที่ไหม้อยู่บนยอดเขายอดภูเขา โมเสสเข้าไปในหมู่เมฆนั้นและขึ้นไปบนภูเขาโมเสสอยู่บนภูเขานั้น40 วัน 40 คืน อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบมัทธิวบทที่20ข้อที่1ถึง16คนทำงานในสวนองุ่น เพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นเหมือนเจ้าของสวนคนหนึ่งที่ออกไป จ้างคนงานเพื่อสวนองุ่นของตนตั้งแต่เวลาเช้าตรู่เมื่อตกลงกับคนงานวันละเดนาริอันแล้วก็ใช้ให้ไปทำงานในสวนองุ่นพอเวลาประมาณ9 โมงเจ้าของสวนก็ออกไปอีกเห็นบางคนยืนอยู่ว่างๆกลางตลาดจึงพูดเขาทั้งหลายว่าพวกท่านก็ไปทำงานในสวนองุ่นด้วยเถิดเราจะให้ค่าจ้างแก่ท่านตามสมควรแล้วพวกเขาก็พากันไป พอเวลาเที่ยงและเวลาบ่าย 3 โมงเจ้าของสวนก็ออกไปอีกและทำเหมือนเดิมประมาณ5 โมงเย็นก็ออกไปอีกครั้ง หนึ่งและพบ อีกพวกหนึ่งยืนอยู่จึงพูดกับเขาทั้งหลายว่าพวกท่านยืนอยู่ว่างๆที่นี่ทั้งวันทำไม เขาทั้งหลายตอบว่าเพราะว่าไม่มีใครจ้างเรา เจ้าของสวนบอกว่าท่านก็จงไปทำงานในสวนองุ่นด้วยเถิดเมื่อถึงเวลาพลบค่ำเจ้าของสวนองุ่นก็ สั่งผู้จัดการว่าไปเรียกผู้คนงานมาแล้วให้ค่าจ้างแก่พวกเขาเริ่มจากพวกสุดท้าย จนถึงพวกแรกพวกที่มาทำงานเวลาประมาณ5 โมงเย็นนั้นได้ค่าจ้างคนละ1เดนาริอันพวกแรกจึงคิดว่าเขาจะได้มากกว่านั้นแต่ก็ได้คนละ1เดนาริอันเหมือนกันเมื่อพวกเขารับเงินแล้วก็บ่นต่อว่าเจ้าของสวนว่า พวกสุดท้ายทำงานแค่ชั่วโมงเดียวแต่ท่านกลับไปให้ค่าจ้างพวกเขาเท่ากับ เราที่ทำงานตากตามกลางแดดตลอดวันเจ้าของสวนก็ตอบ คนหนึ่งในพวกนั้นว่าเพื่อนเอ๋ยเราไม่ได้โกงท่านเลยท่านตกลงกับเราวันละ1เดนาริอันไม่ใช่หรือ รับค่าจ้างของท่านไปเถิดเราต้องการจะให้กับคนสุดท้ายนี้เท่ากับท่าน เราจะใช้เงินทองของเราตามใจของตัวเองไม่ได้หรือทำไมท่านอิจฉาเมื่อเห็นเราใจดี อย่างนั้นแหละคนที่เป็นคนสุดท้ายจะกลับเป็นคนแรกและคนที่เป็นคนแรกจะกลับเป็นคนสุดท้าย จบการอ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบประจำวันที่ 30 มกราคม อาเมน